สาวเจอบิลค่าน้ำพุ่งกว่า ห้าพัน ทุกเดือนจ่ายเพียง สองร้อย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมมีรายงานว่านางสาวเปมิกาแซกิม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ออกมาร้องให้การประปาส่วนภูมิภาคตรวจสอบ และขอความช่วยเหลือ หลังได้รับบิลค่าน้ำประปาของเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ รวมยอดเงินที่ต้องชำระจำนวน ห้าพันสองร้อยสิบสี่บาทยี่สิบสองสตางค์ โดยในบิลระบุให้ชำระไม่เกินวันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า แต่ยังไม่ได้ไปชำระ เพราะไม่มีเงินที่จะไปจ่าย ประกอบกับเป็นค่าน้ำที่แพงผิดปกติด้วย ซึ่งล่าสุดก็มีหนังสือแจ้งเตือนให้ไปชำระ ภายในไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า หากไม่ชำระตามกำหนด จะถูกระงับการใช้น้ำประปา จากกรณีดังกล่าวจึงอยากให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะสาเหตุว่าสาเหตุคืออะไร เดือนนี้ค่าน้ำประปาจึงแพงผิดปกติ เพราะตั้งแต่อยู่ห้องเช่าดังกล่าวมาเกือบ ยี่สิบ ปี ส่วนใหญ่ก็จ่ายค่าน้ำแค่เดือนละ สองร้อย กว่าบาท ช่วงหน้าร้อนก็ไม่เกินเดือนละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ค่าน้ำจะแพงถึง ห้าพันสองร้อยสิบสี่ บาท ซึ่งในบ้านอยู่อาศัยกันทั้งหมด ห้า คน คือตนเอง พ่อซึ่งนอนติดเตียงมาหลายปีแล้ว ส่วนแม่ก็ไม่สบายช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีเช็ดตัวให้ ลูกชายวัยสองขวบ และหลานสาวอายุ สิบเอ็ด ปี ส่วนก๊อกน้ำก็มีเพียง สอง จุดคือหน้าบ้าน ใช้สำหรับล้างถ้วยจาน และก๊อกในห้องน้ำ แต่ในห้องน้ำก็จะเปิดใส่อ่างเอาไว้ใช้อาบ และทำธุระส่วนตัวเท่านั้น แต่หากท่อแตก ท่อรั่ว มิเตอร์ก็ไม่ได้ทำงาน แต่พอตนนำบิลไปแจ้งที่สำนักประปาสาขาลำปลายมาศเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ เขามาเดินดูก็บอกว่าไม่มีท่อแตกท่อรั่ว แต่บอกว่าคนในบ้านตนเองลืมเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้หรือไม่ ซึ่งตนยืนยันว่าไม่มีใครลืมเปิดทิ้งไว้แน่นอน เพราะตนเช็คทุกวัน หากลืมเปิดทิ้งไว้น้ำก็คงไหลนองเต็มพื้นบ้าน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังแนะนำให้ไปทำเรื่องขอผ่อนชำระ แต่ตนมองว่าอาจเกิดจากความผิดพลาดตรงไหนหรือไม่ ที่ทำให้ค่าน้ำแพงผิดปกติแบบนี้ จึงอยากให้มีการตรวจสอบ ที่สำคัญคงจะไม่มีเงินไปจ่าย เพราะทุกวันนี้ตนก็ไม่ได้ทำงานอะไร เพราะมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่ที่ไม่สบายทั้งสองคน เลี้ยงลูกวัยสองขวบ และดูแลหลานสาว ก็จะอาศัยเงินประกันสังคมของพ่อเดือนละ หกพันห้าร้อย บาท เบี้ยเดือนละ แปดร้อย บาท และรอพี่ชาย พี่สาวส่งมาให้ เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย และกินอยู่ในบ้านเท่านั้น แค่นี้ก็ลำบากกันอยู่แล้ว ยังต้องจ่ายค่าน้ำที่แพงผิดปกติอีก ขณะที่ผู้เป็นพ่อที่นอนติดเตียง ก็พยายามพูดสื่อสารบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ค่าน้ำแพงมากตั้ง ห้าพัน กว่าบาท แต่ทุกเดือนจ่ายแค่ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท คงไม่มีเงินจ่าย ก็อยากให้ช่วยเหลือด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ